เริ่มได้เลยครับวันนี้เรามาในฐานะหุ้นส่วนกันและกัน
อ่ะเอา
ค่ะ
พูดถึงธุรกิจตรงนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เงียบมานานมาก
อ่ะคุณเมย์ก่อนอ่ะ
ก็
โอเค
ใครก่อน
ถามว่าอะไรนะคะ
หลังจากที่แบบสู้มานานมาก
โอเค
เงียบ
โอเค ก็จริงๆ BioActive Plus ต้องบอกว่าเม ย์ปลุกปั้นกับสิ่งนี้มาแบบ2 ปีกว่า แล้วก็อยู่ในวงการอาหารเสริมมาประมาณ 20 ปี โปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์แบบ passion global อะค่ะ มันอยากให้ แบรนด์นี้มันไปถึงระดับโลกได้จริงๆ อเมริกา ญี่ปุ่น จีน ทั่วโลกอะเรียกว่า ยุโรปอะรู้จัก BioActive Plus ซึ่งเมย์ว่าการที่จะเอาแบรนด์ระดับไปสู่ใน global market อะ ถ้า top of mind ของ supplement นะเรานึกถึงอะไรไม่ได้เลยนอกจากนิวซีแลนด์ออสเตรเลียใช่ปะมันเป็นสิ่งที่เมย์ต้องไป take over สิ่งเนี้ยมาจากนิวซีแลนด์แล้วก็ rebranding กับ 40 ปีที่มันเกิดขึ้นใน in the market นะคะแล้วก็มา rebranding ใหม่ แต่ปรากฏว่า 3 เดือนเนาะมันเมย์ว่าหลายคนน่าจะได้เห็นแล้วอะคอนเซปต์ drop and drink ทำให้ครองใจทุกคนด้วย quality of the king จริง ๆ แล้วก็เกิด 450 ล้านในระยะเวลาไม่ถึง 3 เดือน เรากลายเป็น number one ของ TikTok เรากลายเป็น sold out ได้อย่างสุดๆ เป็นการ invest เงินมหาศาลที่อยู่กับโปรเจกต์ ถามว่าขายดีขนาดนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องของ return นะ มันยังไม่มีกำไรหรอกเพราะว่ามันลงทุนมหาศาลเหมือนกัน แต่ว่าเมย์อยากให้แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ที่แบบคนไทยภูมิใจไปด้วยกันว่าสุดท้ายเฮ้ยมันฝีมือคนไทยนะ การได้collab กับ นิวซีแลนด์เนี่ยมันเป็นฝีมือคนไทยที่ทำอะไรเงี้ยเมย์เองทีมงานเองจีเองก็คือแบบ เวลานอนกลางคืนคือเวลาทำงานของพวกเราอะเรานอนกันแบบ ไม่ได้นอนนอน2-3 ชั่วโมงกับการทำงานไม่ใช่ถ่ายหนังนะแต่แบบมันทำงานกันหนักมาก แล้วก็พอมันถึงจุดเนี้ย ส่วนตัวก็คือดีใจแล้วก็ภูมิใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมย์ใช้คำว่ามันคือปรากฏการณ์มันคือสิ่งใหม่อ่ะการปรับเปลี่ยนผู้บริโภคสมัยก่อนเราบอกว่าTikTok ต้องขายของ290 บาทถูกปะมันถึงจะขายได้ แต่ Bioactive อ่ะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมจริง ๆ ว่าของดีคุณภาพ quality อ่ะคือถ้าเห็นผลมันไม่แพงแต่ถ้าวันนี้คุณจะเป็น 50 บาท 100หรือแม้กระทั่ง9 บาทอ่ะกินไปไม่เห็นผลกินไปเท่ากับวิญญาณสารเมย์ว่าสุดท้ายสิ่งนั้นมันก็คือแพงสุดแล้วอ่ะ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตมันเป็นโปรเจกต์ passion จริงๆเมย์อยากให้สิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วยกระดับอุตสาหกรรมจริงๆเมย์ทำสิ่งนี้มานาน แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าเออมันเกิดปรากฏการณ์รับลูกหลายลูกเลยอ่ะมันเกิด paradigm shift behavior ของวงการอ่ะ มันตั้งแต่ทำให้แบบคน affiliate อ่ะแสนกว่าคนนะ เยอะที่สุดแล้วอ่ะ มีรายได้แบบเมย์จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ affiliate ในระยะเวลา 2 เดือนนะคะ14 ล้าน
อ๋อ
ค่าคอมมิชชั่น 14 ล้านแปลว่าเรายกเศรษฐกิจไทยแล้วนะ เรากระตุ้นเศรษฐกิจไทยไล่ขึ้นมาระดับหนึ่งก็รู้สึกว่าดีใจแล้วว่า move up ต่อไปอ่ะ อยากให้มันแบบ impact ระดับ global
ฟังแล้วอยากไปทำด้วยเลยตอนนี้
affiliate ดีมากพี่
ถามได้ว่าทำไมคุณเมย์ถึงตัดสินใจมาเปิดผลิตภัณฑ์ของตัว
แล้ว
ก่อนหน้านี้เราเป็นคน
รับผลิต
รับจ้างผลิต มือปืนรับจ้าง
เอาตรงๆนะ มันเหมือนจับพลัดจับผลู ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันไม่มีใครพูดได้ inner เท่าเราอ่ะเพราะเราทำสิ่งนี้มาอยู่แล้วจริงๆแล้วก็จังหวะนั้นก็ มันตอนแรกก็กะว่าเป็นเบื้องหลังเหมือนเดิมแต่ว่า เมย์ว่ามันไม่มีใครถ่ายทอดได้ดีเท่าตัวเราแล้วเลยรู้สึกว่าถ้าเราทำเบื้องหน้าไม่ดีพอแล้วเราจะทำเบื้องหลังได้ดีพอได้ยังไงก็รู้สึกว่ามันเป็นต้นแบบของคนทำออกมาทำเบื้องหน้าบ้างอะไรเงี้ย move up ครั้งเนี้ยก็เลยเป็น first move up ของตัวเองด้วยในการที่จะออกมา outstanding แล้วพูดทุกอย่างคือเมย์ไม่เคยมีสคริปต์อะเพราะทุกอย่างมันมาจาก inner มันมาจาก passion มันมาจากแบบที่เราทำในทุกๆวันแล้วมันก็ move up มา
แล้วคนนี้มาได้ยังไงอะคะเห็นอะไรตัวเขาแบบ
ทำไมทำไมถึงมาเป็นหุ้นส่วนยังไงตรงไปตรงมา
เพราะว่าเรานึกภาพเขาว่าทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ออก
ให้เราตอบ
เออ
โอเคตอบให้
แต่ผมเล่าบ้างก็ได้พี่แม่ตอบก็ได้
โอเค
ครับ
มาได้ยังไงจริงๆจีอ่ะเขา เอาตรงๆก่อนคือไม่รู้ว่าเขาเป็นดาราตอนเจอกันครั้งแรกปีนึงที่แล้ว
ไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้เลยเหรอ
จ้าเขาดังมาก
คือต้องบอกว่าวันนั้นน่ะ เราต่างคนต่างไม่รู้จักกันเพราะว่ามันยังไม่มีประเด็นทางสังคมอะไรเกิดขึ้น
ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้มีรู้จักเมย์วาสนาเพราะว่ายังไม่
เลยไม่มีแบบ ไม่มีอะไรเลยนะวันนั้นไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรเลยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมเองอะอยากทำ แต่ว่าคอลลาเจนอันหนึงที่ผมกินเองที่มันผมว่ารวมจบในส่วนผสมที่ดีที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์แบบว่าความต้องการของผมเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแก้ pain point ของตัวเองแล้วก็แต่ว่ามันหา ที่ที่ผลิตไม่ได้สักทีจนกระทั่งผมว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ก็แนะนำว่าโอเค มาเจอกับพี่คนหนึ่งสิที่เขาทำโรงงานเผื่อเขาจะพอให้คำแนะนำได้
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็เอาสิ่งเนี้ยเอา pain point ของตัวเองกับส่วนผสมที่อยากใส่อะไรเงี้ยมานั่งคุยกับพี่เมย์พี่เมย์ก็เลย develop แล้วก็ช่วยกัน develop เป็นปีๆกว่าที่จะ launch สิ่งนี้ออกมาได้ครับ
ปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งพอดีเลย
แสดงว่าอยู่กันมาตั้งแต่ต้นเลย process แรกเลย
ใช่
คืออยู่กันมาเป็นปี
แต่เพิ่งมาเป็น
ปรึกษากันมาเป็นปี
เก่งมาก
อยู่กันแบบ
จริงๆต่างคนต่างมีข้อมูลกันว่าเวลาคุยกันมัน
คืออย่างนี้อย่างที่บอกอะว่าเมย์เองอะไม่ได้รู้จักจีในฐานะดารานักแสดงอะไรเลยเพราะว่า
matching ยังไง
อ๋อ
เป็นคนไม่ได้ดูเข้าโรงหนังเป็นคนไม่ได้ดูซีรีส์เลย
เออ
รู้แต่ว่าเขามาอ๋อพอเขามาค่อยรู้ว่าเขาเป็นพระเอกโฟคิงคืออะไรก็ไม่รู้จักอนงก็ไม่เคยดูอุ้ยตัดใจขอโทษนะคะไม่ได้จริงไม่เคยดูจริงเพิ่งมาดูเรื่องแรกก็อนงเอ้ยไม่ใช่ดูแล้ว
ครับ
ดู โฟคิง คือผมจำเป็นต้องดูแล้วก็เลยต้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่สิ่งที่เขามีในฐานะที่เราเห็นในอีกมิติหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมากเป๊ะมากในเรื่องของการกินแล้วเขาพูดภาษาเดียวกับเราคือเรื่องของ clinical study เราก็ไม่รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มี passion แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มานานคือเอาง่ายๆคุยกันรู้เรื่องคุยภาษาเดียวกันก็คือภาษา clinical study ภาษา anti ภาษา healthy สุขภาพอ่ะเขา get มันต่อไปต่อมากันได้ก็เลยรู้สึกโอเคเขาน่าจะทำงานกับเราได้อันที่สองเลยเขามาด้วย passion ประมาณว่า พี่เมย์แบบสูตรเนี้ยมันที่สุดของโลกหรือยังเราสู้ทุกคนได้หรือยังเขา คนเมย์ใช้คำว่าเขาตีกำแพงราคา ซึ่งมันคือ direction เรา คือถ้าเกิดว่ามาของถูกเป็นยาสารหน้าไม่ตรงปกอะมันไม่ใช่เมย์อยู่แล้วเมย์ก็จะไม่ทำพอเขามาแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันใช่ พอมีโปรเจกต์นี้ซึ่งเมย์ทำโปรเจกต์นี้มาก่อนละก็เลยบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเขาทำเองอ่ะเขาก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามาทำด้วยกันแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นสเกลใหญ่ขึ้น เขาก็ยินดีแล้วเพราะฉะนั้นก็เลย มีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้ามาทำต้องถอดหัวความเป็นดาราทิ้งนะ ต้องทำได้ทุกอย่างต้อง on ทุก process เพราะว่าเรามาในฐานะ partner คุณไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ you I นะอะไรเงี้ย you ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ I ดังนั้น ก็เลยรู้สึกว่าเออทำงานด้วยกันได้
อ่ะอย่างของแต่ละคนคือสูตรไหนบ้างอ่ะของคิมเบอร์รี่มาเป็นโกใช่ไหมครับ
ตบตีกันเยอะ อะไรนะ ใช่ค่ะ จริงๆตอนนี้มีตัวแรกก็จะเป็น
ของพี่เมย์
concentrated liquid collagen ซึ่งเป็นตัวดัง
อ่า
ตัวแรกตัวที่สองเป็นตัว
อ่า
Asta
อ่า
ของน้องคิมเนี่ยจะเป็นตัวโกที่จะเป็นต้านแก่ชะลอวัยเป็นลักษณะเขาเรียกอะไรนะ
โอ้
ต้านเซลล์อะไรนะ
แก้เซลล์เสื่อม
แกอะไรนะเออแค่ดอกอันนี้
เอ่อ
<laughs> ลืม
อ่า
one drop stop aging ครับผม
ค่ะ one drop stop aging ได้แค่ดอกดิ้ง
แล้วอย่างของคุณจีได้ตรงตามใจไหมที่เราต้องการไป
ณวันที่ผมคุยกับพี่เมย์ตั้งแต่วันแรกที่มาเจอกันก็คือ ไม่ได้คิดว่ามันจะสเกลใหญ่ขนาดนี้ ส่วนตัวแค่รู้สึกว่าคือผมเป็นคนทานวิตามินแบบหนักมากอยู่แล้วอะไรที่เขาว่าดีก็นั่งอ่านงานวิจัยแล้วก็สั่งมาลองหมดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันยังไม่เจอสิ่งที่ตอบโจทย์เลยก็เลยอยากลองทำสิ่งที่ดีที่สุดในแบบที่ตัวเองเชื่อตาม clinical study อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอได้มาทำกับพี่เมย์ก็ช่วยกัน develop จนกระทั่งมันตอบโจทย์ในทั้งพฤติกรรมภายนอกพฤติกรรมภายนอกเช่นเวลา ผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่า สิ่งที่ทำลายผิวเราที่สุดอะสองสิ่งอย่างแรกคือ UV แต่เวลาทุกคนออกแดดอะทุกคนจะเอามือบังผิวโดยอัตโนมัติอันนี้แน่นอน
อ่า
แต่ว่าอย่างที่สองคือน้ำตาล แต่ว่าเราอะไม่สามารถหยุดน้ำตาลได้อะแล้วมันเป็นเรื่องยากมากๆที่โอเค พูดง่ายๆว่าพี่แค่หยุดน้ำตาล1อาทิตย์อะผิวพี่ดีขึ้นแล้วอะแต่จะมีมนุษย์คนไหนที่บอกว่าจิตใจแข็งแกร่งที่หยุดน้ำตาลได้อะไรเงี้ย
หยุดได้ตลอด
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะดีมากๆนะถ้าเกิดว่ามันมีขนมหวานหรืออะไรที่มันสดชื่น ยิ่งกินแล้วไม่อ้วน แต่ขณะเดียวกันดีขึ้นมันก็กินขนมแล้วผิวดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะมีไหมอะไรเงี้ยก็เลย develop สิ่งนี้ร่วมกันกับพี่เมย์แล้วก็แตกออกมา
ใช่ก็เป็น no sugar ทุกตัวคือ no sugar added
ใช่
แล้วแคลต่ำมาก 30 แคล 25 แคล อะไรเงี้ย 20 แคล
อ่า
และที่สำคัญมีสารอาหารที่ดีที่สุดของผิวของโลกและของผิวในแต่ละตัวเท่าที่จะดีได้แล้วจริงๆเลย
ของโลก
อย่างเมื่อกี้คุณเมย์พูดบนเวทีว่าแผนการตลาดปีหน้าจะไป global แล้วก็ 5,000 ล้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณเป็นยังไงบ้างกับแผน
คือต้องบอกว่า อันเนี้ยแค่ประเทศไทยเราทำ3 เดือนอย่างตัวเลขคือต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการจะ expand ไป 5,000 เนี่ยเมย์ว่ามันมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าตลาดอเมริกาใหญ่มาก ใหญ่กว่าเราประมาณ 10 เท่า ซึ่งตอนนี้เรา checkpoint ที่อเมริกาแล้วนะคะ เพราะว่าเดือนหน้าก็คาดว่าเราน่าจะได้ขายตั้งแต่อเมซอนแล้วก็เตรียมพร้อมเข้าวอลมาร์ทของทาง US ก็เดี๋ยวเตรียมไปที่นู่นอะไรเงี้ยตัวจีเองเขาก็ลงทุนด้วย กันหมายถึงว่าเขาก็ไม่ใช่แค่ partner แบบเขาก็เอาเงินเข้ามาลงทุนด้วยเหมือนกันคือก็ร่วมกันลงทุนอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าสเกลมันอาจจะเดิมสเกลมันอยู่เท่าเนี้ยมันกลายเป็นขยายสเกลไปเยอะมาก
อ๋อ
มัน expand ไปหลาย ๆ ประเทศตอนนี้
ตอนนี้ถามว่า return อีกนานนะคะเพราะว่ากว่าจะคืนทุนก็น่าจะอีกนานแต่ว่ารู้สึกว่าสเกลมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตใน global market เพราะทุกคน global ชอบ product เรามาก
แสดงว่าราคาก็คือจับต้องได้
ราคามันจับต้องได้มันคุ้มค่าเพราะผลลัพธ์มันดี7 วัน 10 วันผิวลื่นผิว smooth ผิวใสออร่ารูขุมขนแบบเบียดอ่ะทุกคนจะได้ไปนะวันนี้ทุกคนต้องลอง
มันเป็นสิ่งที่พวกเราให้ความสำคัญมากๆครับ
ใช่ค่ะทุกคนต้องลองจริง
product ที่ดีที่สุดในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่วัดผลได้ด้วยครับ
ในฐานะเราเป็นดาราท่านหนึ่งเราฝากผลิตภัณฑ์ที่เราลงทุนกับ
จริง ๆ มันกลายเป็นว่า position ของผมกับพี่เมย์ในการทำแบรนด์เนี้ยมันกลับกันมากกว่าปกติเวลาทุกคนเห็นแบบว่า ดารามา ต้องพูดเยอะๆแต่มันกลายเป็นว่าคนที่อยู่ข้างหน้า <laughs> คือพี่เมย์แล้วคนที่อยู่
สลับกัน
ข้างหลังอะคือผมมากกว่า
จริงจริงอันนี้สลับกันจริงๆทำทุกอย่าง
เออ เออ
แต่ว่าก็ฝาก อ่ะนอกจาก
ฝากหน่อยฝาก
ฝากหน่อยก็คือ BioActive Plus นะคะตระกูล Concentrate Liquid นะคะผิวดีได้แค่ drop and drink นะคะต้องฝากทุกคนดูแลสุขภาพดูแลผิวของตัวเองแล้วก็ดูแลแบบองค์รวมนะคะด้วยBioactive Plus ฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
นอกจากหุ้นส่วนธุรกิจแล้วมันมีหุ้นส่วน
อื่นยังไง
ใครก่อน
พี่เมย์ก่อนพี่เมย์ก่อน
เอาพี่เมย์เอา
ก่อนเลย
เอา
จริงๆก็มีตอบไปบ้างแล้วจริงๆเอาตรงๆเป็น partner กันจริงๆเป็นหุ้นส่วนธุรกิจจริงๆไม่ได้คบกันไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ่าเพราะว่าเห็นพี่เมย์ใส่นิ้วแหวนนิ้วนางอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลย
เธอฉันเปลี่ยนได้ปะ
ไม่รู้ว่ายังไงพี่เมย์
ฉันเปลี่ยนไม่ทันไม่คือมันไม่พอดีมันอาจจะผอมลงแล้วนิ้วขวาก็เลยใส่ได้ไม่พอดีก็เลยฉันเปลี่ยนนิ้วขวาเลยทันทีเลยก็เลย
อ๋อ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้าง กับข่าวที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างกับจับตาความสัมพันธ์ของเรา
เออเพราะว่าหลายคนมันเชื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อยู่ด้วยกันอะไรอย่าง
อ
คือ อ่ะงั้นผมตอบแล้วกันเพราะว่าพี่เมย์เขาก็โดนแบบว่าพูดไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เป็น partner business partner ด้วยกันครับ เป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจด้วยกันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นครับ แล้วก็ที่เห็นบอกว่ารูปที่มันจะเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยบอกว่านั่งใกล้ๆกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าใครที่เริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพอ่ะจะรู้เป็นอย่างดีเลยว่ามันมีปัญหาให้ต้องแก้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่เมย์บอกว่าบางทีข้าวมื้อแรกคือตอน3-4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับสภาพมันก็เลยบอกว่า ทุกคนหลับคนนอนมันเลยเป็นอย่างที่เห็นตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วอย่างตลอดเวลามามีคนมาถามไหม
เยอะไหม
ถามเยอะมากเอาตรงๆนะพี่ตอนนี้ทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกันหมดแล้ว
แต่
ต้องบอกว่าไม่ต้องใครเลยค่ะคนใกล้ตัวไม่กล้าถามเลยทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกันเพราะเอาตรงๆมันสุมหัวด้วยกันบ่อยจะใช้คำนี้เลยอยู่ด้วยกันเยอะปีนึงอ่ะอยู่ด้วยกันเยอะมากจริงๆแล้วช่วงนึงอ่ะคือเมย์คุยกับจีว่าเฮ้ยถ้าทำแบบ
เออ
partner อยู่ต้องงดรับงานนะเพราะว่ามันต้องทำไม่งั้นคุณก็มาเป็นแค่ส่วนหนึ่งกันเฉยๆถ้าลุยก็ต้องลุยไปด้วยกันจริงๆทำ operation ด้วยกันทีนี้มันก็เลยสุมหัวกันเยอะคนก็เห็นอยู่ด้วยกันเยอะเราไม่สามารถไปตอบคนได้หมดอ่ะเพราะมัน
เออ
แล้วต่างคนเอาตรงๆก็คือต่างคนต่างโสดพอโสดมันก็เลยมีประเด็น เพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่จะดูแล
เรารู้สึกไงบ้างว่าหลายคนมองว่าถ้าคบกันจริงตามที่เป็นข่าวมาเขาก็จิ้นคู่เราก็อยากให้เปิดตัว
ต้องบอกว่า
เออ
เธอกับเรา
เออ
คือมันไม่มีอะไรเลยจริง ๆ จากใจหมายถึงว่า คือถ้ามันมีก็จะบอกมีอะไรเงี้ย
บลัชออนเป็นสีแดงชมพู
แต่มันไม่มีจริง ๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาพี่แซวอ่ะ อันเนี้ยจากใจผมเลยอ่ะ ผมก็เกรงใจพี่เมย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเกรงใจเด็ก ๆ ด้วยเพราะพี่เมย์ก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ผมก็ไม่อยากจะให้เด็ก ๆ ต้องมาแบบว่าเห็นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมแบบไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนหรือว่า business partner อย่างเงี้ยผมว่าผมเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบในสิ่งนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากรับผิดชอบถึงสิ่งที่จะตามมาก็เลยเกรงใจแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเกินเลยครับ
ไม่งั้นจากระยะเวลารู้จักกันมา1 ปี partner ที่มาร่วมหุ้นกันเป็นยังไงบ้าง
จริง ๆ ต้องบอกว่า ก็ตบตีกันปกติ ก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติก็ แต่ภาพรวมก็ค่อนข้างโอเคเขาก็รับฟัง เขาก็ค่อนข้าง open ในมุมของเรา แล้วบางมุมเขาก็เป็น backup ที่ดี แล้วก็เมย์ว่ามันเป็นบางมุมเขาก็เรียกอะไรอ่ะ ก็เป็นมุมที่เราต้องระวัง อันนี้เป็นคนเร็วเร็วมาก อันนี้ใจเย็น พอเขาใจเย็นเขาก็จะดึงเราไว้นิดนึงอย่างเช่นการลงทุนการนู่นคนนี้เท่านี้ก่อนไหมพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ ก็จะแบบคุยกันตลอด
จริงๆข้อดีของการที่มี partner ที่เรามีเป้าหมายที่เหมือนกันเลยอะค่ะมันมีข้อดียังไงบ้างอะครับ
ผมว่าอย่างแรกครับ
อ่า
ถ้าจะบอกว่าอย่างแรกคือสนุก
<laughs> เอออ่ะสนุกสนุก
อย่างแรกคือมันสนุกมากๆที่ได้เจอคนที่มีความฝันไปในโอเคเดี๋ยวผมพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะ
ค่ะ อ่ะไม่จริงไม่จริงอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่แค่จะบอกว่าโอเคลองถอดว่าผมเป็นผู้ชายแล้วพี่เมย์เป็นผู้หญิงนะลองแบบว่าเอาเรื่องเพศสภาพออกไปอ่ะมันแค่คนสองคนที่มีเป้าหมายเหมือนกันจะการทำสิ่งนี้มากๆเลยอะพี่แล้วมันสนุกมันเป็น
ค่ะ อืมอืม อืม อืม
challenge ของชีวิตมากๆอย่างเงี้ยเราอยาก
อืมอืม
ทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเพราะว่าสิ่งเนี้ย มันจะตอบโจทย์แล้วมันจะช่วยเหลือ สุขภาพของคนที่จะได้รับการส่งต่อ Product Line อีกต่อไปเยอะมากแล้ว
อืม
Product Line ทั้งปีนี้ที่กำลังจะปล่อยกับปีหน้า ผมเชื่อว่ามันจะแก้ปัญหาด้านสุขภาพได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ดีมากๆในแบบที่เราไม่ต้องมานั่งทนว่าทำไมการดูแลสุขภาพมันเหนื่อยและน่าเบื่อจังอะแต่มันจะเป็นเรื่องสนุกแล้วเราทำได้ทุกวันแล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่ผม คุยกับพี่เมย์ตลอดเลยครับพี่แล้วมัน
คุยเยอะคุยเยอะตบตีกันเยอะค่ะ
พี่ตบตีกันเยอะ
ไม่ตบตีกันเยอะ
อย่างตอนที่มันเป็นข่าวแล้วมันทำให้คนเข้าใจผิดไปตอนนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีผลต่อการวางตัวเวลาใกล้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่งั้นเขาถาม วางตัวลำบากหรือการคุยเข้าหากันไหม
สำหรับผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าผมเกรงใจพี่เมย์เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยผมอย่างแก๊งเพื่อนๆพี่ๆผมอะไรอย่างเงี้ยแก๊งโฟคิงผมก็กอด
อ่า
ก็แก๊งทุกคนแฟนคลับผมก็แบบว่าใครมาเจอผมแล้วแบบหมดพลังผมก็บอกว่าโอเคกอดเติมพลังผมเป็นคน skin touch อยู่แล้วเพราะผมรู้สึกว่า โลกใบเนี้ย เราทุกคนต้องเผชิญสิ่งหนักมากพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้น ถ้าเราเป็นพลังที่ดีของใครได้ก็ตามผมอยากจะเติมเต็มพลังเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันพอมันมีประเด็นเนี้ยอย่างที่บอกผมเกรงใจพี่เมย์เกรงใจเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นในการทำธุรกิจมันก็
ก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เออ ก็มีคุยกันเยอะเอาไงมันจะออกมาพูดเลยมันก็เอ๊ะมันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันคิดเยอะใช่ไหมครับ
แต่ พูดตรงๆว่าถ้าจะสมมติว่าให้ไม่เป็นตัวเองไปเลยอ่ะต้องไปอะไรก็รู้สึกมันยากไปไหมชีวิตอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งอ่ะคือพอเราเป็น
อ่า
owner อะค่ะการที่เราทำงานหรือดึกๆไปไหนมาไหนอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันทำกันอยู่แล้วหรือเดินทางไปต่างประเทศซึ่งหลังจากนี้ต้องบอกว่ามันจะไปบ่อยมากมันจะไปบินเยอะเพราะมันจะมีเซ็นสัญญาโน่นนั่นนี่แล้วมันก็ต้องลงนามเขาเป็นกรรมการเหมือนกันก็ต้องลงนามกันทั้งคู่อะไรเงี้ยดังนั้นก็จะแบบ
อ่า
มีอะไรเจออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้แบบไม่ต้องตกใจนะอะไร
ไม่งั้นขออนุญาตถามพี่เมย์ในคำถามดาราแล้วกัน
ค่ะ
อนาคตมีโอกาสพัฒนาไหมครับ
เออ
ถามพี่เมย์ในคำถามดาราเราเป็นดาราเราอยู่ฝั่งไหน
พี่เมย์พี่เมย์พี่
ถามพี่เมย์
ถามพี่เมย์ถามพี่
เมย์
เป็นคำถามดารา
เมย์
ตอบได้ปะ
ตอบได้ คือผมว่าไม่มีโอกาสพัฒนาเลยเพราะว่าพี่เคยรู้จักใครมากเกินไปไหมครับ
<laughs>
เรารู้จักกันมากเกินไป
เออ ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนั้น
แล้วพี่เมย์ล่ะครับ
ยากเอาจริงๆคือยากมากเลยเอาตรงๆถ้ามีอะไรก็คงไม่ปิดคือคุยกันอยู่แล้วคือไม่ได้ปิดบังเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่เมย์ว่ายากเพราะว่า มัน
ยากอะ
ยากจริง
แต่เขาเป็นขวัญใจสาวๆแบบทั้งประเทศทำไมสำหรับเรามันยากล่ะมันน่าจะทลายกำแพงได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ย
ๆตอบยังไงดีล่ะ
พี่เมย์คิดว่าเขาหล่อไหมครับ
ก็หล่อนะเขาก็หน้าตาดีเขาก็เป็นคนหน้าตาดี
ไม่ถึงว่าคิด
เอาจริงๆเลยป่ะครับพี่
ตอบไม่ถูก
คือ เรื่องสเปคอะมันเป็นเรื่องปัจเจกมากการที่เราดูดีในสายตาคนคนหนึ่งอะไม่ได้แปลว่าเราจะดูดีในสายตาคนอีกคนหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่พี่เมย์ตอบพี่ว่าหล่อ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยิน ว่าก็ขอบคุณหมายถึงว่าเขาไม่เคยชมผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เมย์ไม่เคยบอก
ไม่หมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกอะ
ก็คนบอกเป็นทั้งประเทศป่ะ ใช่ก็คือแบบ เราเอาตรงๆถ้า insight ตัวเองอะตัวเองไม่ได้เป็นคนมองคนที่หน้าตา มองคนที่หล่อที่สุดคือคนที่ฉลาด
แล้วเขาเป็นอย่างนั้นไหม
ซึ่งทั้งหมดในนั้นมีพี่จีหมด
แต่เขาฉลาดนะคะ
เขาก็ฉลาด
ก็เลยหล่อด้วย
อ่ะสุดท้ายแล้วขอพี่เมย์อัปเดตเรื่อง เรื่องดิวนิดนึง
เออ
โอเค
มันตอนนี้
ตอนนี้มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
เลย15 กรกฎาคมแล้วทุกอย่าง
โหล่าสุดก็คือเมื่อคืนเลย
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเรามีการเจรจาทางที่ศาลแล้วว่าจะตกลงกันแบบไหนก็เมย์คาดว่าควรจะต้องจบภายในเดือนนี้จริงๆแล้วเพราะว่ามีการเจรจาที่ศาลแล้วว่าจะมีการแบ่งผ่อนชำระนะคะมีการแบ่งผ่อนชำระก้อนหนึ่งแล้วมีพี่คนหนึ่งที่ทั้งเมย์และดิวเนี่ยก็รู้จักแล้วก็มาเรียกว่าการันตีให้ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็จะรับผิดชอบให้หมายความว่าเขาอาจจะให้เรามาครึ่งหนึ่งเพราะตอนนี้มันเหลือ2ชิ้นคือสร้อยบูการีกับกระเป๋าซึ่งเขาอ่ะก็ตกลงกันว่าจะให้มา5ล้านเพื่อไปเคลียร์กับทางคนที่ไปจำนำซึ่งทั้งสองคนก็ agree ที่ จะรับข้อตกลงนี้โดยที่มีพี่คนนี้มาเป็นตัวกลางในการช่วยการันตีตอนนี้ก็เหลือแค่รอ5ล้านแรกมาชำระแล้วก็ เซ็นสัญญาให้เขาได้มี ทางเดินอ่ะเขาก็คงสู้สุดใจคือสิ่งหนึ่งที่ก็ต้องยอมรับเขาก็ไม่เคยหนีเนาะเขาก็ทำตลอดแต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่ เขาก็พยายามบอกว่าเขาสู้เพื่อที่จะ มาคืนและให้ได้อะไรเงี้ยก็เมย์เองก็เปิดเจรจาคุยกับทางแบรนด์เนมมันนี่แล้วครั้งแรกเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อคุยเองว่าเฮ้ยแบบอยากจบแล้วอยากได้ของคืนอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆเส้นบูการีเนี่ยมันเป็นเส้นที่เมย์รักสุดเลยซื้อตามน้องลิซ่าแล้วก็รักสุดแล้วมันก็ยังไม่ได้กลับมาสักทีเลย
จะได้คุยกับทางดิวโดยตรงไหมครับ
เพิ่งได้คุยเมื่อ2 วันที่ผ่านมา
เขาเป็นยังไงบ้างเขาแบบ
เขาก็เขียนมายาวมากว่าเขาพยายามอย่างที่สุด ที่จะ จัดการแล้วแก้ให้เร็วที่สุดแต่ว่าจริงๆอ่ะก็นัดกันไว้ว่าสิ้นเดือนนี้แหละแต่เขาบอกขอยืดไปอีก2 สัปดาห์ว่าแบบอยากจะ เอาให้จบเอาให้เสร็จให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งข้อดีก็คือมันมีอีกพี่คนนึงที่เขามาช่วยตรงนี้ ก็น่าจะก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือทั้งคู่ก็รู้จัก
เออ
พี่เมย์ได้
แสดงว่าก่อนสิ้นเดือนสิงหาเราจะได้ของคืนสองชิ้นกับ
ใช่ค่ะคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ
พี่เมย์ได้เห็นความพยายามของเขากับการออกมาไลฟ์ออกมาหาลูกค้าต่างๆเองเป็นยังไงบ้างอะพี่เมย์
คือเมย์ว่าสิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าเขาไม่เคยหลบหายตายจากหนีไปไหนเลยเขาก็ยังพยายามอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเขาก็คงคนเรามันไม่เหมือนกันอ่ะมันก็คงมีเวในการ หาเงินที่แตกต่างกันคนเราถนัดแบบนี้แบบนั้น คือไม่อยากไปกดดันจนไม่มีทางเดินอ่ะเอาตรงๆเพราะว่าเมย์ว่าเขาก็สุดแล้วอ่ะสิ่งที่เขาต้องได้รับเมย์ว่ามันก็สุดสุดนะดังนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น solution ที่ดีที่สุดตอนนี้ค่ะ
โอเค
โอเค
จะได้จบ
อ่า
จะได้ไปทำอย่างอื่น
โอเคครับพี่เมย์สบายใจแล้วเนาะสบายใจ
เอา สบายใจ
สบายใจคือตอนนี้ move up ทำงานอย่างอื่นแล้ว
อ่าโอเคสาวๆทั้งประเทศก็สบายใจแล้วค่ะ
สาวๆทั้งประเทศสบายใจได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกังวล
เรามาทวงคืน
แต่ก็
แซวเล่นแซวเล่น
พี่เมย์เป็น
คู่จิ้นได้ไหมเป็นคู่จิ้นได้ไหมคะ
คู่จิ้นได้ไหมคู่จิ้นแปลว่าอะไรอ่ะ
เอา อย่าเลยเป็น partner
ใช่
ดีแล้วให้จีเป็นคนสาธารณะต่อไป
อ่ะพี่เมย์พี่จีข้างหน้านะคะกล้องหน้านะคะ
ส่งเห็นใจ เห็นใจแฟนคลับเขาก็แบบ ยังไงยังไงบางคนก็แบบสนับสนุนบางคนก็ ฉันนี่กลายเป็นตาหน้าคนข้างบนแล้วบางทีก็ พี่จีโสดค่ะพี่จีโสดยังไม่เคยเห็นใครนะเดี๋ยวถ้าเห็นแล้วจะบอก
สบายใจนะวันนี้ อ่า งั้นพี่เมย์เป็น spy ให้ทีนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวไป spy ให้เพราะว่าน่าจะไม่มีเวลาหายใจตอนนี้
โอเคถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่รู้มาเหมือนเดิมดีกว่าไม่จะติด ขออนุญาต